แล้วก็ตัวละครตัวนี้ครับผมไม่มีการโจมตีที่ติดสถานะนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นข้อพิจารณาสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีการโจมตีที่ ติดสถานะมาให้นะครับสำหรับตัวนี้นะไอ้ตัว skill พุ่งเนี่ยผมจะสังเกตเพื่อนสังเกตเห็นเนี่ยมันจะมี หน่วงๆนะครับหน่วงๆตรงช่วงก่อนที่ skill จะหมดแอนิเมชันนะครับก่อนที่แอนิเมชันจะหมดนะครับจะมีหน่วงๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดีมากๆนะครับสำหรับ ability นะแต่ว่าเรื่องของ gameplay นี่ก็ต้อง เรียกได้ว่าอะไรดีเป็นข้อพิจารณาไปแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง KINSHARA อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครับผมเราก็จะมารีวิวตัวละครที่ผมเพิ่งจะเปิดได้จากการเปิดกาชาเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ โอเค ตัวละครที่ผมจะมารีวิววันนี้คือทางด้านของ Halibel นะครับ แล้วก็เป็น Halibel ในร่าง Beyond Resurrection นะครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับทางด้านของ visual ของตัวนี้นะ ผมว่าเป็นการออกแบบที่สวยมากๆนะครับสำหรับร่างนี้นะ โอเค ส่วนข้อมูลของตัวละครนะครับ ก็เป็นเผ่าอาราคาเอสปาดานะครับ เป็นตัวละครสีเขียวสายตี skill นะครับ ค่าพลังตี skill เริ่มต้นอยู่ที่ 794 นะครับ killer คืออารันคา แล้วก็ skill link เนี่ยคือลด cooldown 12%นะครับตัวนี้นะ แล้วก็รูปแบบ skill หรือว่ารูปแบบการโจมตีก็เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นตัวละครตีใกล้นะครับตัวนี้ แล้วก็ skill ที่ 2 เป็น skill buff ให้เพื่อนนะครับ แล้วก็เป็น skill โล่ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวละครตัวนี้ครับผมไม่มีการโจมตีที่ติดสถานะนะครับ ไม่มีเลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็ถือว่าเป็นข้อพิจารณาสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ เพราะว่าไม่มีการโจมตีที่ ติดสถานะมาให้นะครับสำหรับตัวนี้นะ แต่มันก็ทดแทนด้วยทางของ ability ครับ เพราะว่า ability ของตัวละครตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีนะ เพราะว่าเป็นการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 40%เพิ่มพลังโจมตี skill 40% ulti แรงขึ้น 60% นะครับ ก็ถือว่าเป็นเซต ability ที่ค่อนข้างจะเก่งแล้วกันนะ ใช้คำว่าเก่งนะครับ เดี๋ยว เรื่อง gameplay เดี๋ยวคอยไปว่ากันอีกทีนึงนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ย ability เนี่ยค่อนข้างจะสวยทีเดียวนะครับตัวนี้นะ ส่วนต่อมาคือลด cooldown 12%นะครับ แล้วก็การแช่แข็ง 100% นะครับ เพิ่มขอบเขตการโจมตี skill 20%แล้วก็เพิ่มฮิตการโจมตี skill บวก1นะครับ มี skill buff แล้วก็ Sprinter บวก1นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนในหมวด Arena นะครับ เมื่ออัพถึงเวล5ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 10% เวล10 ก็จะเป็น 20%นะครับ ส่วนอื่นๆก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตี skill บวก 13%แล้วก็บวกค่าพลังโฟกัส 30 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันนะครับว่า gameplay แล้วก็ item หรือว่าของที่ใส่เนี่ยใส่แบบไหนบ้างนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในหน้าการเตรียมพร้อมของการลงดันน้ำหอมออฟไลน์นะ แต่ว่า killer เนี่ยไม่ตรงนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น killer อารันคา แต่ว่าดันน้ำหอมในครั้งนี้เนี่ยเป็น Hollow กับยมทูตนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนทางด้านของ item ผมใส่นะครับ หรือว่า accessory นะที่ใส่ให้ตัวนี้ก็จะมีทางด้านของเทนจินไตนะครับ ก็นะ ท่าไม้ตายแรงขึ้น 100% นะครับแล้วก็ออฟรองเป็นเพิ่มพลังโกดวิญญาณบวก 30% นะครับต่อมาก็เป็นหน้าของเก้าอี้เอสปาด้านะครับก็จะเพิ่มพลังโจมตี skill นะครับให้กับเผ่าอาณาคาเอสปาด้า 20% แล้วก็ออฟรองผมใส่เป็นเพิ่มพลังกดวิญญาณ 30% นะครับต่อมาคือเรื่องของตัวถ้วยชาเอสปาด้านะครับก็จะเป็นสำหรับเผ่าอาณาคาเอสปาด้าจะได้รับการเพิ่มพลังกดวิญญาณ 50% นะครับก็ถือว่าเป็น ไอเทมที่ เพิ่มค่าพลังกดวิญญาณเยอะที่สุดนะครับสำหรับ การใส่เอสปาด้านะออฟรองเนี่ยเป็นการใส่เป็นตัวเพิ่มพลังกดวิญญาณ 30% นะครับก็ถือว่าเป็นเซตที่ผมคิดว่าดีที่สุดนะครับสำหรับการใส่ให้ตัวละครตัวนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้มันแรงกว่านี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าอาจจะเปลี่ยนตัวเทนคินไตนะครับเป็นทางด้านของตัวเม็ดยาเพิ่มพลังกดวิญญาณนะครับตัวนั้นก็จะทำให้ skill แรงขึ้นนะครับตัวนี้ก็ใส่มาเพื่อให้ ulti มันแรงขึ้นเพิ่มความสะใจนะครับตรงนี้นะครับส่วนตัวละครลิงก์3ตัวนะครับผมใส่เป็นตัวแรกเป็นชินจินะครับก็จะลด cooldown 14% นะครับเป็นชินจิในร่างเทศกาลนะครับแล้วก็ต่อมาคือลูเกียนะครับลูเกียก็ลด cooldown 14% เหมือนกันนะครับส่วนต่อมาคือ Halibel นะ Halibel ก็ลด cooldown 14% นะครับแล้วก็ทำการอัพดาวแดงมาเนี่ยก็จะมีการเพิ่ม skill การลดเวลาในการติดอ่อนแรงนะครับลบ 55% นะ ก็ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเน้นไปที่ตัวลด cooldown 14% มากกว่านะครับสำหรับตรงนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าของรูปแบบ gameplay แล้วก็ รูปแบบ skill หรือว่าแนวทางการเล่นนะครับว่าควรเล่นยังไงนะสำหรับตัวนี้นะครับจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าอยู่ในดันแล้วนะอยู่ในดันแล้วนะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่การโจมตีธรรมดากันก่อนนะครับ การโจมตีธรรมดาก็เป็นประมาณนี้นะครับผมว่าก็โอเคอยู่นะครับถือว่าไม่ได้ดีไม่ได้แย่มากนะผมว่านะ แต่เป็นการโจมตีธรรมดาประมาณนี้นะครับโอเคส่วน skill แรกนะครับ skill แรกเป็น skill พุ่งนะครับไอ้ตรงพุ่งเนี่ยไอ้ตรง skill พุ่งเนี่ยผมจะสังเกตเพื่อนสังเกตเห็นเนี่ยมันจะมี หน่วงๆนะครับหน่วงๆตรงช่วงก่อนที่ skill จะหมดแอนิเมชันนะครับก่อนที่แอนิเมชันจะหมดนะครับจะมีหน่วงๆนิดนึงนะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับมันจะหน่วงนะครับหน่วงนิดนึงนะเหมือนกับหน่วงดึงเวลาไว้นิดนึงนะครับโอเค skill ที่2นะครับเป็น skill buff แล้วก็ skill โล่ด้วยนะครับเป็นประมาณนี้นะ skill แรกใหม่นะครับประมาณนี้นะครับจะเห็นว่าได้โล่มา3ชั้นนะครับโอเค skill ที่3ทั้งจอนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ skill แรกนะครับพุ่งประมาณนี้นะครับ skill ที่2ก็เป็น skill โล่นะครับ หลบนะฮะ skill แรกพุ่งนะครับ skill ที่3ทั้งจอนะครับประมาณนี้นะ เนี่ย skill แรกพุ่งนะครับ ผมจะติมันอย่างเดียวก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยมันไม่มี skill ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะนะครับ มันจะเห็นได้ว่าไม่มี skill ไหนเลยนะที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อพิจารณาแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างจะโอเคนะสำหรับการเล่นนะครับ เพราะว่า ไอ้ตรง gameplay ผมก็ติดแค่ skill ที่ 2 ที่มันเป็น skill โล่นะครับ ผมว่าขอบเขตของ skill เนี่ยมันแอบจะแคบไปน้อยหนึ่งนะครับ น้อยหนึ่งนะ ก็เป็นข้อติเตียนอย่างเดียวนะครับ หรือว่าเป็นข้อพิจารณาอย่างเดียวของตัวนี้นะอ่ะไม่ใช่สิ เป็นข้อพิจารณาอย่างที่2นะครับ เพราะว่าอย่างแรกเนี่ย ตัวนี้มันไม่มีการโจมตีไหนเลยที่ติดสถานะนะครับ ก็ นะ แต่ว่ามันก็แลกมาด้วย ability ที่ค่อนข้างจะดีนะครับ คือเป็น set ability ที่แรงนะครับ 40 40 60 เนี่ยนะครับ เพิ่มพลังโจมตี skill 40%นะครับ เพิ่มพลังโจมตีธรรมดา 40%แล้วก็ ulti แรงขึ้น 60%เนี่ยผมว่าเป็นเซตที่ดีที่สุดเลยนะครับ ผมว่านะ ก็ดีมากๆนะครับสำหรับ ability นะ แต่ว่าเรื่องของ gameplay นี่ก็ต้องเรียกได้ว่าอะไรดี เป็นข้อพิจารณาไปแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้ โอเค ถึงบอสแล้วแต่เราไปดู ulti กันนะครับว่า ulti เป็นยังไงนะ อ่ะนี่ก็คือ ulti ของ Halibel นะครับ ก็แอนิเมชันก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็ย้ำอีกรอบหนึ่งว่าแอนิเมชันของไอตัวเซตตัวละคร เอสปาดาร่าง Beyond Resurrection เนี่ยมันสวยทุกตัวเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับสำหรับ Halibel ตัวนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันนะครับว่าสรุปแล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยดีหรือเปล่านะครับ หรือว่า ใครที่ต้องการจะกดหาเนี่ยคุ้มที่จะกดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปฟังสรุปกันนะครับ โอเคครับผมก็สรุปนะครับคือตัวละครตัวนี้เนี่ยถามว่าดีหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้เข้าไปลองเล่น gameplay มันจริงๆเนี่ยแล้วหรือว่าลองแค่ตัวดูแค่ตัว ability เนี่ยอาจจะคิดว่าโอ้ ability เซตนี้นี่มันค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยนะครับคือเป็นเซต ability ที่โหดมากๆ แต่ว่า เรื่องของ gameplay ผมว่ามันก็มีข้อติเตียนหรือว่าข้อเสียอยู่น้อยหนึ่งนะครับน้อยหนึ่งจริงๆ คือ skill โล่เนี่ยมันขอบเขตการโจมตีมันอาจจะแคบไปหน่อยนะครับ แต่ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าเป็น skill โล่นะแล้วก็เป็น skill buff ให้เพื่อนด้วยนะครับ แต่ว่า skill แรกเนี่ยมันก็หน่วง skill ไปหน่อยนึงเหมือนกันนะ ผมว่าอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าการหน่วง skill เนี่ยมันเป็นข้อดีก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะเสียเวลาของแอนิเมชัน skill มันนานไปหน่อยนึงครับสำหรับ skill แรกนะครับ แต่อย่างอื่นก็ถือว่าโอเคหมดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียคือตัวนี้เนี่ยไม่มีการโจมตีที่ติดสถานะนะครับ ไม่มีเลยนะครับสักการโจมตีเดียวนะ ก็ถือไปอีกหนึ่งข้อเสียแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะในยุคที่ ตัวละครที่มีการโจมตีที่ ติดสถานะมาให้เนี่ยมันก็น่าจะดีกว่าไม่มีมาให้นะครับสำหรับยุคนี้นะก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับฐานะของ Halibel นะถ้าเกิดว่า ใครชอบนะครับก็กดหาก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในหลังตู้นะครับของตู้นิยายวนครั้งล่าสุดนะ ใครที่ยังไม่ได้กดเนี่ยก็สามารถกดหากันได้นะครับคือผมได้ตัวนี้มาจากการกดตู้นั่นแหละนะถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปผมไปคลิปที่แล้วนะจะรู้นะว่าผมได้ Halibel มานะครับแต่ว่า ถือว่าไม่ได้ตัวที่ต้องการแต่ว่าได้ Halibel มาก็โอเคแหละนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีตัวละครสีเขียว QR รันคาดีๆสักตัวเนี่ยผมว่า Halibel ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวละครสีเขียว QR รันคาดีๆนะครับก็เป็นตัวละครที่ ability แรงนะครับโหดนะแต่ว่า gameplay ก็เป็นข้อพิจารณาแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์นะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Like before, like before, like before.